โอเคมึงจะเล่นเกมแล้วเดี๋ยวกูกดออกให้ งั้นก็ bye bye ครับผมโอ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 
ไป
อะไรวะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
ตอนนี้คือรอไอ้คิดเข้ามาใช่ไหม
อืม
อืม
ก็ตาม ก็รอตามมันเลยเพื่อน
ไอออกของไปเลยนะกูตาย
เอ้ยมึงก็เข้ามาดิ เข้ามาไงแล้วก็ค่อยๆค่อยๆแบ่งกันไปแบ่งกันไป แล้วเราเลขรหัสคืออะไร
ยังไม่ใครตั้งห้องนี่
เดี๋ยวกูสร้างก็ได้มาเอาเป็น private ใช่ป่ะ หรือ public ป่ะ
เอาเดี๋ยวกูตั้งให้ก็ได้มาเดี๋ยวกูตั้งให้ก็ได้มา
private private สร้างเป็น private
private โอเคได้เอาปอเดี๋ยวกูใส่ก็ได้ เลขโค้ด438888 43แล้วก็8 4 ตัว
ใส่หน้าดิสมาเลย ใส่หน้าดิสมาเลยห้องดิสอะ
เดี๋ยว
ไอห้องมันโห
ด่านไหนดีนะ เจ็บจำ ไอ้ด่านอะไรนะที่เราชอบไปประจำ
อันนี้คือสร้างห้องยังอ่ะ
สร้างห้องแล้ว
อ่าน
เอา
วิโรสติงเฮา
ขอ ขอเล็กหน่อย
ส่งไปแล้ว 43888 ไนท์แมร์ไหม
438888 แมว
ไม่เอาไอ้สัตว์
เหี้ย กูตายแน่
แม่งตายกันทุกแม่งตายกันยกแก๊งกันบอก
ตายกันทุกคน
แต่ที่แน่กูเพิ่ม strong flashlight ให้ก่อนเลยแล้วกัน กูซื้อ
ไม่มีป่าแล้วเหรอะคะป่า ใครป่านะ
หมาตายไปแล้ว
ตังค์มึงเหลือเยอะสุดแล้วน่ะ ตังค์มึงเหลือเยอะสุดอ่ะ
ใครตั้งไอ้ผู้ว่าเหลือหรือเยอะสุดโอ้ยเหี้ย
ที่มึงอ่ะตังค์เหลือเยอะสุดแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เปล่า
เชื่อเลย
ผู้ว่าเหลือเท่าไหร่
ขี้เกียจกดซื้อของเลย
พร้อมเมื่อไหร่ก็กด
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยกูเผลอ add flashlight ไปสี่อัน
มันก็ลบดิ
มันต้องเป็น strong flashlight ไม่ใช่เหรอไม่ไม่ไม่หมายถึงซื้ออะ
ใช่มันต้องเป็น strong flashlight ไอ้ flashlight ของหน้าโง่ไม่ต้องเอามาหรอก
ของไม่ผมเกินนี่ผม
อืม กู add มั่วซั่วมาคาโมเพื่อ
ไอ้นกกระจอกมึงเนี่ยเฮียไม่ใช่นกกระจอกนี่แก้ว
เออนกแก้วกูนี่ตัวป่วนจัด
กดเมื่อไหร่พร้อมเด้อ ได้เวลาสนุก
ไอ้เหี้ยกู add ซื้อมั่วซั่วหมดแล้วเนี่ย
พอกดเลยที่เหลือไม่รู้ละ ถ้าลืมพวกเราก็งงกันหมดแหละ งงกันทั้งลำ
ไอ้เหี้ยไม่ช่วยกันเช็คอ่ะแงแง
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้หรอกครับ ผมไม่รู้ว่าไหนจำเป็นครับ
จำเป็นไม่จำเป็นไม่รู้กูรู้แค่ว่ากูอยากจะนี่เหลือเกิน
อัด นี่ตะบอลต้องพูดแบบนัก stream ด้วย
กูจะพูดนะสตรีทำไม
ป่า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 
ไปโอ้โหอยากกับของดีเด็ด
สรุปลืมอะไรไม่ลืม ลืมเทอร์โมมิเตอร์อีก
ถ้ามอไปแล้วนี่เมื่อกี้เห็นอยู่ แต่อีกคนนึงยังไม่มาเลยแก
ปึ๊บ
ไป
ฉันเอาอะไรไปดีนะ เอา เอือเอือเอือกระตุก กูไม่มีของอาจจะเอาไปละ
อันนี้ไม่อยู่ด้วย
กูเข้าไปก่อนแล้วนะ
ป่ะเธอ
รอบนี้ไม่เจอไพ่เท้าลูก
เราต้องหาของเล่น
ของเล่นใช่เลย
ใช่
เอ้ย
เลย
ใครเปิดไอ้นี่
โดนใจฉันเลย
เดี๋ยวใครเปิดทีวีป่ะเนี่ย
ไม่ได้เปิด
ไม่รู้
เพลงกูดังมากเลย
ถ่ายไว้ก่อนเผื่อดี
พอกูเล่นเกมเดว่าเรามาเล่นพาร์ทโมเอ้ยกระดานกระดานบูจา
บูจาไหน
ในสุดเขาก็เรียกถูกสักที
นี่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  ในโรงรถในโรงรถ ใครก็ได้มาเอาทีมือเต็ม
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน
ใต้ดินแม่ง
ถ่ายรูปจะได้ตังค์ อยู่ไหนวะ
I'm here
โอ้โห โอเค
กูต้องถือไปใช่ไหม
เดี๋ยวกูถือไปเดี๋ยวกูขอเอาไอ้นี่ออกมาก่อน
ไปเข้าไปเอา
ใครเอาไอ้นี่มามั่งอ่ะไอ้
คุณอะไรนะ กลัวมา
spirit box อะ โอเคเดี๋ยวเอาไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวมันทะเลิกแม่งไอ้นี่มาตัวหมด ไหนๆก็เจอของดีนะก็เล่นสักหน่อย
เอ้ยอย่าเพิ่งกูขอขึ้นบอลขึ้นก่อนแล้วนะ
เจอละเจอห้องละ
ใจเย็นเย็น
เจอเหรอ
ห้องไหนอะ
ทางซ้ายเหรอ
ห้องข้างในสุด ซ้าย
ใช่สอง
ยังไง0 0.5
งั้นก็เอาห้องนี้เลยแล้วกัน งั้นก็ไปเอากล้องเอาอะไรก่อนไป
ตรงนี้ติดลบ ห้องนี้ติดลบ
ทิ้ง EM ไว้เนี่ยแหละ
ห้องติดลบเหรอ <coughs> ห้องไหน
ตรงที่กูยืนเนี่ยมันติดลบ
โอเค แล้วติดลบนี่คือฟีดเหรอ
แต่หายไปละ
ฟีดถ้าติดลบก็คือฟีดเลย
ตรงนี้กูยืนติดลบเนี่ยปากออกปากกูชัดเจนขนาดนี้
เฮ้ยมีคนปิดไฟตรงนี้เหรอ
ไม่ได้ปิดนี่
ติดลบคือ freezing
ไปเอากล้องกันดีกว่าจ้า
แต่มุมไม่ต้องชาร์จ
แล้วก็ใครก็ได้เอาดอทไปทีดีดอทไม่ก็
มีคนเอาไปวางแล้วมั้ง
เดี๋ยวดอดไป
หนังสือ ไปเลยจ้า let's go รูปภาพอยู่ตรงนั้นนานแล้ว
เฮ้ย อ๋อตกใจเอ้ยทำไมใครเอารูปหมามาวางอ่ะอันนี้คือผีหยิบเหรอ
ไม่นะ
กูเอารูปหมาไปวางเองอะ
เอาไปทำไมวะ
อ๋อ กูนึกว่าผีโยน
กูมาด้านนี้ดีกว่า ชิ EMF ไม่ทำงานเลยเว้ยเฮ้ย อ้าว
ฮะ
อะไรอะ หืม เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน
มาสองที่เลยแล้วกันไป
เจอทวินมะเนี่ย
ฮันเหรอ
ไม่หันไม่หันไม่หัน
ว่าน่าจะใช่นะ
เดี๋ยวกูขอคุยโง่ๆก่อน Hello, where are you? Are you here? Give me a sign.
มันคุยกับผีนานมากเลย
ไม่เห็น
เนี่ย
Hello, where are you?
ลองมาเป็นบทเพลง
Do you hear me?
ไม่มี ไอ้นี่อะ ไม่ม
What do you want?
ี ออฟ ด้วย
เอ้ยรปภอู้ปะเนี่ย
ไม่ได้อ้วก หนังสือเอาไปยังอ่ะ
ไปเหอะเหี้ยไม่ตอบเลย
ยังไง
ขอไปนะ
บอกแล้วกูไม่ม
โอเคี
อะไรเก็บกับ Spirit Box กูบอกแล้ว กูเอากองไปอันหนึ่งก่อนแล้วกัน
ฟิงเกอร์มึงถือเข้าไปเมื่อกี้อะ
โอปอ มาเอา DOTS อีกอันหนึ่งไปวางหน่อยสิ
ฟิงเกอร์เจอปั๊บปะ
ไม่เห็นกูยังไม่หาที่อื่น
เอา DOTS มีอันเดียวเหรอ
ไม่ดอทอยู่กับกูอันหนึ่ง
สองแล้ว
ซอง
โอเคเดี๋ยวกูวาง
อยู่ที่ว้านหนึ่งไงอยู่ที่กู
กล้องไว้ วางกล้องไว้ห้องหนึ่งไว้
พอกูปิดเพลงแล้วทำไมทุกอย่างมันตึงเครียดวะ กูไม่น่าปิดเพลงเลย เฮ้ยผีเหยียบเกลือ ถ่ายรูปหน่อย
มาต้องเอาไฟฉายต้องเอาไฟฉายหรือไม่ก็ DOTS มันจะมองเห็นชัดกว่า
อ๋อผีอยู่หน้าห้องผีไม่ได้อยู่ในห้อง
ติดลบตรงเนี้ย ติดลบตรงเนี้ยนี่ไง
วางไว้ นี่เออ เอ้ยเอ้ยใครก็ได้ไปดูประตูตรงนี้หน่อยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแถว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 เนี้ย
เฮ้ย อะไรไหนไหน เฮ้ยเสียง ไม่เห็นอะกูต้องปิดไฟฉายก่อนบอ
เอ้ยมันจับทุกอย่างไปทั่วเลยนั่นน่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยอะ
ปิดไฟก่อนบ้างหลักจะได้มองเห็นนะ
เออปิดไฟก่อน
มีคนถือไปแทนกูแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห freezing
ตกใจ
การฟีดหนักมาก
เฮ้ย
ฟีดหนักจัดจัด
เฮ้ยมันเหมือน เนี่ยประตูมันเอ๊ะอุ้ยเชี่ยตกใจ มีคนปิดไฟใส่ผม ไม่เจอ ไม่มี
คือมันจับ
ไม่เห็น
ทุกที่นะแต่มันไม่แสดง ไปเถอะ
มองไม่เห็นว่ะ
Where are you? Where are you? Where are you?
เงียบต่อ
Where are you? Where are you?
โอ้จริงด้วยแหละลอง ใช้
Where are you?
เงียบต่อ
Where are you?
แต่ที่แน่เสียงพัดลมมึงคือแบบว่าชัดเจนมาก
ใช่ครับ
ลมใครวะ
พัดลมไอ้ว่างนี่แหละ
Ghost Event แล้วก็ smudge stick โยนใส่แล้วก็
โอดีเวนไม่เห็นนี่
ยังไม่มี
โอดีเวนไม่เห็นเลย
โกยเวนยังไม่มี
มีต้องค่าสติเหลือ25
อ๋อภารกิจใช่ไหมโอเค
Yes sir
อุ้ยไม่ต้องใช้แล้วอันนี้เก็บไปเลย
เออเดินเข้าบ้าน
เดี๋ยวกูเอากล้องอีกตัวไปดีกว่า จึ๊บ จึ๊บ
ออฟก็ไม่เห็น
เรามา 3อันซะเลย
นี่นะ
ไปลุยต่อไปพวกเรา3คนลุยต่อไปให้คลิปไปดูกล้องไป
ไม่เจอออฟ <coughs> มีแต่ฟีดอะเต็มเลย
มันก็ต้องฟีดดิโอ้
ฟรูฟรู ไม่กูจะหาดอทแต่หมายถึงกูเห็นแต่ฟีดไง
ปิดก่อน โอเคปิดประตูเสร็จ
ฟีดจริงๆว่ะไม่มีที่อะไรเลย
มันก็ต้องฟีดดิ
ใช่
ไอ้หนังสือเรามาเอามากี่อันหนังสือ
กูรู้ว่าฟีดแต่ วางไว้อยู่ตรงโถงอะไง
ไม่เรา
เล่มหนึ่ง
มากี่อัน
สองไว้เหรอ
อีกเล่มมีไหน
มันอยู่ที่กูแล้ว
ไม่มี
Hello, where are you? Are you here? ไม่น่าตอบกู
บอกคนจะตอบมึงเหรอเนี่ย
What do you do? What do you want?
ถ้ามีออฟแล้วนะไม่เห็น
แต่เทียนดับแต่ว่ามีคนบอกเทียน
Are you okay?
ปิดไฟตรงโถงให้หน่อยดิ ตรงที่วายืนอะ
What do you do?
ไม่มีว่ะ
How are you?
ไม่เห็นออฟจริงจริงจัง
แม่งเขียนแม่งพิมพ์แต่ x x x อะ
ไม่ตอบไปบอลนะ หึ
อะไร
อืม อืม อะไรอมโน
เทียนดับอ่ะ
ป่าเมื่อกี้นี่เสียง
อะไร
EM ขึ้น
นี่กูปรับเป็นโพสต์
ตัวนี้ EMF 5หรือเปล่า
ไม่ห้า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 ไม่
กูได้เสียง EMF ขึ้นแต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
ไม่ห้าไม่ห้ามันคือแค่สองเอง ไป
ยังดีที่ไม่ดู
พวกกูลองทะลึ่งลงล่าง
ไม่มีข้างล่าง
เมื่อกี้กูลงไปไม่มีอะ
ไม่มีอ่ะ
ฮัลโหลเฮีย ไอ้เหี้ย ไม่ตอบกูอีกแล้ว ผีไม่ตอบ
ผีขี้เกียจเหรอ
คุย อาจจะไม่คุยก็ได้
ผีไม่ทำ ผีไม่ทำงาน ช่วยทำงานทำการหน่อยได้ไหมคะ
Are you ugly?
เขียนก็ไม่เขียนเนี่ยไม่เขียนเหี้ยอะไรเลย
How old are you?
ตอบก็ไม่ตอบไม่เขียนก็ไม่เขียนนี่มันจะ
ถาม ถามวิจาดิ
เออถามวีจาเอาดิเดี๋ยวเอาวี
ไงแน่วะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
จาไป
จะไปถามอะไรกับมันนะ
ขอก่อน
อู้
อ้าว
อะไรเนี่ยโดน
มันแห่ข้างหูกูแทนว่ะ
โดนเลย กูว่าอยู่เสียอะไรแห่ใส่กู
มันแห่
กูจะไปติด
เอาไปติดดิคลิปกูจะไปดูกูไปดูไอ้นี่กู
แห่ข้างหูกูแทนว่ะ
อุ้ย
ไปดูกดออฟ
มันแห่ไอ้เหี้ยเต็มหูกูเลย
เหี้ย
แล้วคือ
เต็มหูกูเลย
จุดเมื่อกี้คือกูเดินออกไปเมื่อกี้
หัวฝากติดหน่อยดิกูยังไม่ทันติดเลยมัน ไอ้
แห่เต็มหูกูเลยมึง
ข้างซ้ายกูโดนเต็มเต็ม
ให้เต็มสิบ
ขอโทษกูทำเพื่อนหูแตกหรือเปล่า
ที่มาคำว่ามาเนี่ยที่มาคำว่ามาเต็มเต็ม
กูว่าหูแตกยัง
มึงจะมาเต็มอะไรตอนนี้วะ
หูแตกหรือยัง
โอ้โห ยัง
คืออะไรบ้างวะ
แล้วใครเอากล้องมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย
ขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจตะกี้แต่กู
วางไปเถอะก็ดูดูไปเถอะ
ไม่ได้ตั้งตัวไอ้เหี้ยโอ้ย
เห็นอะไรไหม
ไม่เห็นนะนอกจากกล้องเปล่าๆ
เลี้ยงเข้าไปวางแล้วหรืออะไรวะ
ผีตัวนี้ไม่ตรงไม่ตรงเลย
เอ้ยลองไปคุยวิจาดิ ไปไปไป
ไป
พวกมึงอะ
เนี่ยจะคุยอะไรกับมันเนาะ
จะถามว่า where are
ผีโคตร
ไอ้เหี้ยกูไม่
you
จิ๋วเลย
อยากคุยกับมันแล้วมันทักทายกูไม่น่ารักอะไอ้สัส กูจะไม่คุยกับมันละ
เอางี้ดีกว่าขนาดพวกมึงโดนกันนะทำไมกูกับทำไมไอโอปอไงวะโดนเลย
อะไรอะ
ปกติกูก็โดนมองเล่นพัดโมกูโดนเงี้ยเลยปกติกูโดนเป็น สติเหลือ40กว่าทุกครั้งที่เล่นอ่ะ
โออีเวนต์เราผ่านแล้วไปเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าบอก นะฮะนั่งคุยโง่ๆกันดีกว่า
กูไม่เจออะไรในมือไปนะ กูไปมือเปล่าแล้วกัน
ฮะ มันก็ถือ
กูเข้าไปเพื่อนมึงแล้วกัน
EMF จากข้างในเอาก็ได้ข้างในเรามี EMF อยู่
เราอยู่จากข้างใน
เอา
Hello, where are you?
อุ้ย
Are you here?
เอากูจะเป็นเพื่อนมึง
Give me a sign.
อะไรก็ได้แต่อย่ามาแห่แบบเมื่อกี้กูตั้งตัวไม่ทัน
How old are you?
กูตั้งตัวไม่ทันเนอะ
How old are you?
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
เฮ้ย เสียง
อะไร
กูได้ยินเสียงอะไรตึกตึกตึกตักตึกตักอะ
เชี่ยอะไรวะ
How old are you? Are you here? Give me a sign.
0.5
What do you want?
โอ้
ไม่ตรงไม่ตอบกูสักอย่างฮัลโหล กลับมา
ฮัลโหล where are you? Are you here?
กูเอาไว้ห้อง
เอาเกลือไปโรยใหม่ดีกว่า
Are you here? Do something. Do something.
ยูมี
มึงช่วยดู something อะไรสักอย่างไหมไอ้ผี Do something ไม่ตอบกูเลยวะมันไม่ตอบกูวะโอเค
ใครมันจะไปต่อภาษามึงวะ
อีผีบอกมาสิอีผี
ไอ้โอปอเราไปคุยเล่นๆข้างล่างดีกว่าไปเผื่อผีแม่งตอบ
สติกูจะลดม่วมมาดิ
เออให้มันลดไป ผีแม่งจะได้ออกมา
กูจะตาย
สติโอปอล34ครับผม
ฮัลโหล where are you? Where are you? Are you here? Give me a sign. Show yourself please. Show yourself. Fuck off. Fuck off. ไม่ตอบกูอะ
ผีมันอยู่ไหนเว้ย
แล้วหนังสือมันหายไปไหนอะ
ข้างหน้าหน่นวางไว้ข้างหน้าหน่นข้างซ้ายนี่ วางไว้
ไม่ตอบอะไรกูเลย
ถ้าใครเอากล้องมาวางไว้ตรงนี้วะนี่เดี๋ยวไปดูห้องนี้
ห้องนี้ก็ไม่มีดอทอีก
Hello, where are you? Where you come from? กูจะร้องเป็นเพลงนะ
มึงร้องเพลงครบท่อนแล้วแหละกูว่านะ
What do you like? ผีอะไรไม่ตอบสักอย่าง
กูก็ไม่ตอบ
ห้องนี้มีกล้องแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไหนว่ากล้อง ไหนกล้องวะคิดกูเจอกล้องตัวนี้ตัวเดียว
เนี่ย
19
กล้องตัวนี้ตัวเดียว
ตรงโถงมันมองไม่เห็นอะ
ยกยาน เอ้ว่าเรากันก็สตรีมมึงเหลือ24อ่ะ21แล้วออกมาก่อนไหม
สว่างเกิน
ออกมาก่อนก็ได้ คุณกูจะท้อแล้วเนี่ย กำลังจะดูแล้วประตูปิดหน้าป่ะ กำลังจะดูว่ามันจะปิดประตูใส่หน้าตาหรือเปล่า เออแล้วของเล่นของเราคือไหน
กระดาน
กระดานไง
เออ ลืมไปแล้วเนี่ย
ผีไม่ออกมาจริงครับวันผีไม่ออกมาเลยอ่ะ
เออตา
กูว่ามึงไปคุยกระดานดีกว่า
ไม่คุยกระดาษน่าจะลุ่งโลด
ไม่ออกมาเลย
เฮ้ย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 
อะไร
ขวาล่าง
เห็นอะไรบอล
ขยับ
เห็นอะไรวะไหนวะเห็นอะไรวะ
ขวาล่างมึง
ประตูเหรอเอ้ยตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตา
เนี่ยเห็นปะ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  เห็นปะห้องเนี้ย
ไหน
ว่าห้อง
มันอาจ
ห้องไหน
เนี้ยต้องมีแน่ห้องเนี้ย
จะอยู่ห้องนี้หรือเปล่า แปลว่าเราต้องย้ายของมาห้องนี้หรือเปล่า
ไม่รู้แต่ห้องเนี้ยขยับ เดี๋ยวลองดู ตัวไอห้องนี้ที่ ว่าวางดอทอะไว้สองห้องนั้นดีกว่า
ตอนเราหมดแล้วต้องไปย้ายมา
เดี๋ยวนะทำไมกู20อ่ะ เดี๋ยวเราเอานี่ดีกว่าเปลี่ยนของ
ไอ้ที่มีคนเปิดว่ะเอาว่าคนเปิด
คนเปิดคนเปิด
นี่
เชี่ยคนเปิด
โอปอปะ กระดาน
อย่าเพิ่ง
ไปย้ายของก่อนแล้วกัน
เปลี่ยนของ อันเนี้ย
กูขอ
เก็บ
อนุญาตเปิดไฟ อย่ามาฮันตอนนี้นะเพื่อน
อย่าหันเลยกูบอก
เพื่อนจ๋าโอปอย้ายหน่อย โอปอย้ายกันได้
แล้วดอทไปไหน
เฮ้ยเสียง
เดี๋ยวต่อไปห้องซ้ายห้องขวาห้องขวาห้องขวา
ได้ยินไหม
เฮ้ย 20ประตู
อืม
เฮ้ยอะไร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 
กูได้จากประตู
ใครเปิดประตู
วางดอทไปที่ปะวะเนี่ย
ไม่รู้แต่กู
ใช่ปะเนี่ย
ส่องแล้วไม่เจอ ไม่รู้อะลองไปดูตรงกล้องนี้
ไม่ใช่ห้องนี้นะกูว่าไม่ใช่วะห้องขวาเนี่ย ว่าตรง
ไม่มีอะไร
กูว่าตรงกลาง
เอาไม่วางเหรอปอ
ห้องขวากูว่ามันใช่มีห้องปะวะ
ก็ห้องเนี้ยวางห้องนี้ไว้ก่อนวางห้องนี้ไว้ก่อน
กูว่าไม่ใช่มั้ง แต่ไม่ใช่ก็ได้มั้งกูว่าตรงกลางเนี่ย
ตรงกลางก็
อะไรอ่ะ นี่สิ
แต่ห้องซ้ายอะต้องวางแน่ห้องซ้ายอะ โอเค เดี๋ยวกูไปดูไอ้นี่ก่อน
มันเขียนไว้กลางบ้านเลย
ผีกลั่นแกล้งหรือเปล่า
ขี่อะไรวะเนี่ย
ฝากปิดไฟด้วย
แล้วใครมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทูบทูบทูบหรืออะไรอ่ะ
แล้วใครมา ไม่แล้วใครวางกล้องไว้ตรงนั้นน่ะไว้ห้องเดิมสิ
ไม่กูย้ายมันเห็นกล้องตรงนี้ไง ไว้ให้เธอทำมันจะเห็นอะไรวะน่ะอยากรู้มานานแล้วเนี่ย
อืม อัน
แต่ห้องเนี้ย มึงวางดอทไปใกล้ไป มึงต้องย้ายไปตรงนู้นหน่อย
ห้องไหน
คิดกูว่า
ห้อง มีโต๊ะคอมอ่ะ
เราเข้าไปทั้งหมดแล้วว่ามึงพูดดิคิดเพราะว่า
หืม
ห้องไหนวะ
กูพูดเหรอ
กูโดนแห่สองรอบแล้วเนี่ย
เออ
กูสองรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันผ่าน motion มันผ่านตืดตืดเอาพอไหนดูดิ
แต่ไม่ว่าอยู่ตรง
ไป
ผีทำงานหน่อยได้ไหมผี
ทำไมรอบนี้มันเอื้อยอำนวยเหลือเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่
อะไรนะ อะไรเกิดอะไรขึ้นทุกคน
เกิดอะไรวะ
ที่ EM ขึ้น
เท่าไหร่
เท่าไหร่
ไม่ได้ดู
แต่ไม่ขึ้นแดงใช่ไหม
ไม่แดงไม่แดงแต่มันไม่แดง
ทำไมกูรู้สึกว่า มันคือ finger วะเพราะว่ามันแบบมันจับนู่นจับนี่อ่ะ
กูเห็นเป็นประมาณ
เนี่ยขอย้าย dot กันนะ วิ
ใช่เหรอ
นะ
ห้องนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็คือเมื่อกี้ไอ้แค่เอาขยับมาคือห้อง
ว้าว
เฮ้ยรองเท้าเบี้ยวอ่ะ
เท่าไหร่
ฮะ
ตรงนี้สองเอง เดี๋ยววางกล้องผิดกองวางกล้องด้านนี้กัน
ไม่มี finger ตัดทิ้งไม่ได้เลย
กูไม่เอาแห่อีกนะขอร้องละกูหัวใจจะวายตาย
ไม่แห่แม่งอาจจะแบบเดินมาฆ่า
หันเลย เออเผลอๆอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า กูไม่ได้ตั้งตัวมันเงียบไปอ่ะ
แล้วทำไมผีรอบนี้แม่งคือแบบ ขอปิดไฟนะ
Give me a sign.
มันจะไม่โผล่อะไรมาสักหน่อยเหรอกูขอ
กูว่าควรอะ Hello กูว่าลองคุยกระดานดีกว่าไหมพวกมึง
ค คิดมึงต้องเดินไกลมึงต้องเดินเข้าไปไกลๆอ่ะตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ยมึงลองคุยดู
ใกล้ๆเลยเหรอ
ใช่ ไม่งั้นผีมันจะตอบไงอ่ะ
Hello
ปิดประตูดีกว่า
Are you here? กูกลัวมันจะแบบวุ้ม
กูก็อยู่ตรงเนี้ยมึงก็เข้าไปก่อนแต่คิดเพราะกูพูดแล้วมันไม่ติดเหมือนมึงแล้ว
กูต้องพูดว่าอะไรบ้าง
เดี๋ยวมีคนใช้ไหม
ก็เหมือนที่กูพูดแล้วก็เหมือน โอ้วิ่งวิ่งวิ่งห้าห้าวิ่งวิ่งวิ่งห้าห้าวิ่ง
โอ้ยอะไร โอ้ยตะวันตกใจเฮีย เดี๋ยว
จ้าห้องเมื่อกี้เลย
ไปไปไปก่อนเลย ไปก่อนเลยไปไป
โอเค EMF 5ใช่
จ้าห้องเมื่อกี้เลย
ก่อนที่ ก่อนที่มันจะมาหันกู
โอเค
DOTS มี
โคตรเสียว
EMF
ผล
สนาม
5ที่
โคตรเสียว
fingerprint มี
เหลือก็
สนาม
ผล spirit box มีผลแปลว่า ghost อะไรอ่ะเหี้ยมันมีผลหมดเลยวะ ghost orb ไม่มี
ใช่ออฟไม่มี
มีไม่หนีไม่พ้นเดอะทวินหรอกกูว่าเดอะทวินมันก็จับหลายที่บอกกันแล้วเอาตีกูหมดแล้วไอ้เหี้ยเกลี้ยงเลย
ไอ้เหี้ย กินยาปะ
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละวะ เข้าไปปั๊บ
ตะวันกิน
ตรงนี้อ่ะ
เข้าไปปั๊บแม่งอ้าเลย
เอาตีกูหมด
อุปอไปกินยาเดี๋ยวนี้
เอาตีกูหมดเนี่ยกูขอนะคนสุดท้ายเนี่ย
บังคับ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เอาตีกูหมดเลยนะ
เนี่ยเราต้องดูห้องเนี้ยเพราะห้องนี้แม่งเอผ้าอะไรแบบนี้
วางแล้ววาง ไปดูอีกทีก็ได้นะ
เดี๋ยวกูกะว่าจะวางดอท2อันไว้ห้องนั้นเลย ไปกันเถอะพวกเรา ไอคิดดูห้องนั้นไว้แล้ว
ไปกินเถอะ เฮ้ยมีผีผ่านโมชั่น หรือเปล่าวะ ห้องเนี้ย
ห้องไหนผ่านโมชั่น อืม
เฮ้ยหัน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 
บอกที่ยาน
เอ้าพวกมึงโชคดีจ้า
ปิดป๊อปปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
โว้ เอออยู่ห้องนี้แหละ
อย่าไปกลัว
มันออกไปแล้วนะ อืม เห็นเป็นตัวเลย
มันไหนฮะแล้วบอกด้วยนะ
ยังไม่หาย มันวนอยู่ข้างหน้าน่ะ
โอปอได้ยินเสียงใช่ไหม
เจนเลยสัตว์
มันกลับเข้ามาในห้องละแล้วก็
เต็มหูกูเลยมึง
เลิกค่ะแล้ว
หาอะไรจริงๆใช่ไหม
อ่ะฮะมันนิ่งแล้วอะ
เต็มหูกูเลยแหละไอ้เหี้ยเมื่อกี้
สัตว์ไอ
ลงละ
โอปอ
หนึ่งแล้ว
ออกก่อนมั้ง
มันเอ้ยโอปอเปิดไอ้นี่สิกปิน
ห้องนี้ละห้องนี้ละห้องนี้ละ
เพราะกูจำได้ว่า เมื่อกี้กูปิดประตูไว้
สมุดมีผลไหมลองไปดูสมุดดิ
เฮ้ยเฮียแม่งเขียน
โอเคไปวิ่ง
วิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งแม่งเขียน
ออกเลยออกเลย
เฉดจ้า ผีคือเฉด
ดีดันดีเตรียมเฉดมือผักนั่นหรือว่าน่ะ
หึ
นั่นน่ะผักกระเฉด
ไอ้สัตว์เอ้
มึงยังมีเวลาเล่นมุกอีกเหรอเนี่ย
ย ไอ้สัตว์เอ้ยอมดอก
มึงยัง
ไม่นะ
ไม่หาว่าอะไรเลยหามุกใหม่
มีเวลาเล่นมุกอีกเนาะ
มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดนะฮะ
โอเค
มา
เฉด
ไปเถอะเนาะไอ
ต่อละ
แชท something นี่กูไม่ต้อง
Bye, have a great time.
สติ คนอ่วมๆนั่นเลย
โอ้แล้วมึงดู
ออกเลย
นักคณิชาซะก่อนโอ้โห40 เปอร์
แต่ฉันก็เข้านะเว้ย
ก็ดีกว่าก็ดีอะที่ไม่เข้าไม่เข้าก็น่าจะแบบไอ้นี่นะขอบคุณมากครับที่รับชมกันนะครับผมขอแค่คนละไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณครับผม